แล้วก็วันนี้ช้างที่สามนาี ที่สถานีบ้านโตกทาผู้เดยาที่มีความประสบจะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโตกโดตรวจสอบที่ของสบคลาสจาท่าที่ช้ากขึ้นหรืองจากขบวนรถทคนาจะถและดทังานขบวนรถและรถยาหนาราที่ สอขะนี้เป็นขบวนรถเกลืขบวนที่แต่าง้นขางสถานีกลางกรุงเทพอุขัฒสุดปลายทาสถานีลระขาขอความมตาที่โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้ตะเลยกระใจขึ้นลงหรือตะเลยข้อตออขบวนรถเก็ดที่โดยสารเพื่จัดทาขาจะได้รับอันตรยลายด่างได้ขบวนรถเคลือนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโขงไปแล้วทึงกจ สถานีใารที่ควเป็นสถานีสองปายจากบาแกนคสถานี้ตนโลัจากการรถไของไทขออคผู้เดยทกานที่ใช้บริการของการถไฟใการเดินทางขอให้ผู้เดยสา่านโดยารสุขสันท่าโดยตลอดทุกชาติตละดจนที่ร่างในการเดินทางครัอ 环保工厂。